ครั้งแรกกับการซื้อคอนโดใกล้รถไฟฟ้าและบ้านทุกโครงการจากอนันดาด้วยเหรียญ Crypto อนันดาและ Bitkub ถ้าคุณสนใจคอนโดใกล้รถไฟฟ้าและบ้านจากอนันดา คุณสามารถติดต่อหาเราได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว หรือจะแชทหาเราก็ง่าย ผ่านทาง ไลน์ Official Account และ Facebook ของ AnandaDevelopment และวันนี้คุณสามารถใช้เหรียญ Crypto สามสกุลหลัก เพื่อจ่ายแทนเงินสดที่อนันดาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Bitcoin Ethereum และ USDT เพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดบัญชี Bitkub Wallet พร้อมยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย กรณีที่คุณมีบัญชีอยู่แล้ว สามารถใช้บัญชีเดิมได้เลย หรือถ้าคุณมีบัญชี Wallet ที่อื่น เพียงแค่ทำการโอนเหรียญมาที่ Bitkub Wallet ที่คุณสมัครใหม่ แค่นี้ คุณก็สามารถใช้ซื้อคอนโดใกล้รถไฟฟ้าและบ้านจากอนันดาได้แล้ว ขั้นตอนที่ สอง เลือกห้องและโครงการที่ชอบ พร้อมแจ้งกับฝ่ายขายของเราได้เลย ขั้นตอนที่ สาม เพื่อความสะดวก คุณสามารถชำระเป็นเงินสดก็ได้ หรือจ่ายด้วย Crypto ก็ดี กรณีที่คุณจะใช้เหรียญ Crypto จ่ายแทนเงินสดเพื่อจอง เพียงเลือกเหรียญที่คุณจะใช้ชำระ และสแกนจ่ายผ่าน Bitkub Wallet ฝ่ายขายจะทำการตรวจสอบส่วนต่าง พร้อมทั้งออกใบจองและใบเสร็จยืนยันการชำระให้กับคุณ ส่วนกรณีที่คุณจะใช้เหรียญ Crypto จ่ายแทนเงินสดเพื่อโอน หลังจากเลือกเหรียญที่ต้องการชำระแล้ว เจ้าหน้าที่จะสรุปราคาและติดต่อกลับเพื่อนัดหมายวันนัดชำระกับคุณอีกครั้ง เมื่อชำระเรียบร้อย ฝ่ายขายจะออกเอกสารยืนยันการชำระให้กับคุณ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถใช้เหรียญ Crypto แทนเงินสด เพื่อเป็นเจ้าของคอนโดใกล้รถไฟฟ้า และบ้านทุกโครงการจากอนันดาได้แล้ว